เปิดตั้งแต่สมัยอากงค่ะ แล้วตอนนี้มาเป็นรุ่นที่สองรุ่นอากงก็อยู่เยาวราช เจ็ดสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ถุงขยะฮีโร่ หนาชัวร์ตัวจริง มั่นใจใช้ฮีโร่ ในย่านคลองเตยอันเก่าแก่ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเล็กๆ ร้านหนึ่ง ที่กลายเป็นตำนานมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปี นี่คือเฮ้งชุนเส็ง ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อและหมูตุ๋นที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพ เริ่มต้นจากรุ่นอากง ถ่ายทอดสูตรจากเยาวราชมาสู่ย่านคลองเตย ตั้งแต่ยังไม่มีรถไฟฟ้า ไม่มีห้าง ไม่มีคอนโด จนถึงวันนี้ยังคงใช้เตาถ่านตุ๋นน้ำซุปเหมือนเดิม ความลับความอร่อยอยู่ที่น้ำซุปหอมสมุนไพรจีน ข่าแก่ รากผักชี กระเทียม เปลือกส้มแห้ง เคี่ยวกับเนื้อวันละกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม สดใหม่ทุกวัน เสิร์ฟร้อนๆในหม้อไฟเตาถ่าน เลือกได้ตั้งแต่เนื้อเปื่อย น่องลาย ตับม้าม ไส้ เอ็น ลูกชิ้น ผ้าคีริ้ว ลิ้น หรือจะขอบกระด้งก็มี ถ้าไม่กินเนื้อ ที่นี่ก็มีหมูตุ๋นเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น เนื้อตุ๋น หรือเกาเหลาเนื้อหม้อไฟร้อนๆ รับรองว่าซดน้ำซุปแล้วจะเข้าใจคำว่าตำนาน เจ็ดสิบ ปี ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนค่ะ ถึงคนจะแน่นทุกวัน แต่เสิร์ฟไวรวดเร็วเหมือนเดิม อยู่ตรงข้ามสนามกีฬาการท่าเรือแห่งประเทศไทย ถนนสุนทรโกษา ซอย เจ็ด คลองเตย แอบบอกทุกคนว่าที่นี่รับเฉพาะเงินสดนะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มครึ่ง เสาร์อาทิตย์เปิด เจ็ดโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่ง หยุดวันจันทร์เว้นจันทร์ ทางที่ดีโทรมาสอบถามทางร้านก่อนนะคะ สั่งผ่าน Delivery ก็ได้ หรือจะไปซดที่ร้านก็ฟินกว่าแน่นอน
สายเนื้อที่ชอบก็ลองมาทานดูนะคะ แต่ส่วนมากมาแล้วก็จะติดใจที่นี่ค่ะ
เฮ้งชุนเส็ง ตำนานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหม้อไฟเตาถ่านแห่งคลองเตย ซดหมดชามแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงอยู่มาได้ เจ็ดสิบ ปี ร้านอาหารได้ใช้แน่นอน ถุงขยะฮีโร่หนาชัวร์ตัวจริง รุ่นนี้แบบหนาพิเศษ หนากว่ามาตรฐานถึง สาม เท่า ทิ้งเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัว ฮีโร่เอาอยู่ ดึงกันให้เห็นเห็น หนาจริง เหนียวจริง ถ้าขยะมีน้ำก็ไม่รั่วไม่ซึม ที่สำคัญสุดๆ ใช้พลาสติกรีไซเคิล ไม่มีกลิ่นเหม็น เหมาะมากค่ะสำหรับร้านอาหาร ขอมอบ gift set จากฮีโร่ไว้ให้ใช้กันนะคะ